โดย
ความฝันน้องน้อยตอนนี้ฮะยังได้รถยังได้รถแห้ง
โดย
อืมน้องบุญทวีได้สักความฝันเจ้าเป็นยัง
ไม่ได้รถจ้า
ยังได้รถคือกัน อ่าแสดงก็ตรงกันเลยเด้นี่ บุญทวีก็อยากได้รถน้องน้อยก็อยากได้รถพี่น้องเนาะ ใช่ ใช่แล่นอีกแล้ว เฮียเฮีย แล่นมายังกันนี่ นี่อันนี้คือบ่แล่นน้ำมูซะ
นักกด
ฮะนักก้น ก้นใหญ่แห้งบ่เฮ้ย อ๋อจนนักก้นเนาะเนาะ เออ เออ ไป หน่อยเอาตัวนั้นมา
โอ้
ไผจองอ่ะนะน้อยจองแม่ โอ้ยน้องน้อยเห็นว่าละซอย
จอกไม่น้อยนักนี่
เออ
โอ้อะไรเนี่ย
เออเห็ดแนวอ่อนเห็ดแนวอ่อน เออเห็ดแนวอ่อน
อืมจอกไปผิดไป
อืม มาแล้ว น่ะโอ้น่ะก็มี เออสีแขว
ดูด้วยเขียว
ขากได้ฮะ
ใช่บ่
อืม
ใช่บ่
เอาน้ำมันใส่บ่พ่อเอาเป็ดนะ ของน้ำใส่ เออ อืม อืม โอเค ล้างตัวนี้ไปจะทองน้ำรั่ว
มาเกือบเกือบ
ปูนจักสอบนี่
สิบบ่
ปูนจิกสอบ
หนักนั่นเลย
สิบเอ็ดบ่ สอง
หาเบิ่งดี
น้านี่อะไรบ้าง
สิบ
ปูนสิบสอบแมนบาบุญทวี
สิบ
เนาะอะไร
เออแล้วก็มีเล็กอีกเล็กจักเส้นเล็ก
นับเบิ้ง
ชื่อบ่
โตน้อยสิบห้าอันสิบหกบ่
อืม
ตัวใหญ่น่าจะสร้าง
อืม
เออเออ
เดี๋ยวเพิ่นสั่งปูนกับเล็กมาก่อนเนาะเอามาไว้พี่
แล้วแล้ว
เอาเป็นยังไง
เก็บไว้หมด
อืม ครบเบิดเรียบร้อย อืม เอาพี่น้องเนาะทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีกัน อ่าพอดีว่าทางน้องบัดไซเนาะหลังจากที่ว่าไปหับ อ่าไปบัวไปหับดอกไปอัน เพื่อนน้องอูน้องอีมาแต่ทางน้องบุญทวีเพิ่นอยากเมื่อเพียงเนาะ ก็เลยสิพาเพิ่นเมื่อ อ่ากินอีกกะแลนคลุกขมุมพี่น้องเนาะปบผีว่าซั่น
สวัสดี
เลย ย่านนะพากันออกมามาแวะหาทางน้องน้อยก่อน มาลาอันน้องน้อยมาลาพ่อลาแม่น้องน้อยก่อนบอกเพิ่นแล้วเมื่อกันเนาะ อ่าแล้วก็พอทางผ่านเลยได้พี่น้องสิออกเมื่อทางลัดพี่เลย เอาสบายดีเด้อน้องน้อยเด้อ
สวัสดี
อืมแวะขี้หูขี้ตาอยู่ บ่ได้อาบน้ำเบิดมื้อเลยมื้อนี้
เล่นเลย
อ่า อันเดียวกันบุญทวีก็ไม่ได้อาบ
เอาเอาเวลาไม่อาบมันนี่
หืม บุญทวีก็ไม่ได้อาบแม่นบ่
ขึ้นอ่ะ
แม่นบ่เอ ช่องเฉียว ช่องเฉียวไม่อาบน้ำ
อืมยังไม่ได้ละอาบอ้ายก็ยังเพิ่งมาอาบนะ
โอ้ ไผสิอาบน้ำ
<laughs>
อืมผู้บ่าวไผสิอาบน้ำ
ฮะ
อืม
แล้วบอกเจ้าแอมใส่
หืม
แล้วบอกเจ้าอาบน้ำ
ไผบอก
เขา
แม่นบ่เราบอกเจ้าบ่
บอกแล้วบอกเจ้า
อืม
ฮ่าฮัลโหล ไปไปสิครับมือ
ฮะ สิมาส่งบุญทวีบ่
ขับเป็น
บอกว่าเมื่อดีกว่า
ล่มได้ เมื่อดีกว่า
จะได้พาเขาต้องหวยเห็นอะไรอีก
อืม
อ่าเป็นเท่ได้เหรอ
เป็นบ่
เป็นได้ไหม
ลองบ่
ขับไปดูในเดินนี่
ลองบ่
ลองลอง
ของใหญ่ซ้ำไผสิไผสิสอนขาถ่ายตัว กายก็บ่ได้ถึงคันบ่แม่นเบายาว
เห็นปะ
อืม
ให้ไปใส่
อ้ายก็บ่ได้ถึงได้ทางหลังอืม
วืดวืดนั่งน้ำเขาไหวเลย
มันบักสูงได้
เรานั่งเด้อ
บุญทวีไปสอนใช่ไหม คุณ
คือผมผม
อ้ายก็ยังถึงแต่ข้างเดียว
เห็นปะ
ให้มันลงข่างอย่างนี้ได้สาย
มันบ่ถึง
ลงน้ำกันเลยบ่
อืมยามสิลงนำกันเอาบ่แพ้
เห็นปะ
แฮงรถกันคันเดียวนี่
นักปะ
กะบ่นัก ยังบ่มีรถขี่
ไปที่ฟ้า
อืม
ถ้ารถคันหนึ่งเขาเออเขาคือไอ้คันนะ
อืม
คันตัวเจ้าขี่มาเหมือนนะ
ขับเป็นบ่ครับคันนี้
อืม
บ่คือครับ
บ่
ขับแต่รถมีเลข อืมแฮงสบายแล้วขับรถมีเลขเป็น รถนี่แฮงจิบจิบแล้วบิดไปแล้วล่ะ
บ่ได้มีเลขบ่
บ่ มีรถไฟ อ่ารถออโต้มันจะติดจากเลยบิดไปเลย
คือ คือรถไฟฟ้านี่แหละ
อืมเพิ่งมามายืนพี่ดูถามความฝันนั่น น้องน้อยกับน้องบุญทวีคือกันอยู่บ่ครับพี่
คือปะ
เจ้าว่าความฝันคือกันไปจักเนาะ ตอนนี้นี่ อืม เหนียวจักนี่หากินหมูแล้วแพ้สิรถข่อยได้นี่ โอ้ย เอาไว้เสร็จรถต่อ หอมกล้วยมาพี่น้องเอ้ย
นี่ยัง
เหนียวบ่
ยัง
เหนียวมันเป็นเนื้อ อืม บ่
โดย
ความฝันน้องน้อยตอนนี้ฮะยังได้รถ ยังได้รถแห้ง
โดย
อืมน้องบุญทวีได้สักความฝันเจ้าเป็นหยัง
ไม่ได้รถจ้า
ยังได้รถคือกัน อ่าแสดงว่าตรงกันเลยเด้นี่ บุญทวีก็อยากได้รถน้องน้อยก็อยากได้รถพี่น้องเนาะ อายุก็ซ้ำๆกันพี่น้องเนาะสิบห้าปีสิบหกปีบุญทวีก็สิเข้าสิบหกคือกันแล้วเนาะ
เออ
กำลังเริ่มเป็นวัยรุ่นพี่น้องเอ้ย รถจักร อืมอยากได้แบบได้บุญทวีเจ้าเจ้า
ยังคันรู้จักอันใดก็ได้หมด
แบบใดก็ได้เบิดขอแต่เป็นรถจักร
เลย
แบบก่อสร้างก็ได้
เลย
แบบเบาไล่ก็ได้
เลย
อืมเพราะคันมันต้องมีแหละในใจเจ้าอยากได้แบบใดในใจ รางรถแบบไม้รถแบบเบาไล่รถแบบก่อสร้าง
ให้บ่เพิ่ง
อยากได้แบบเบาเพิ่ง
เลย
มากแบบนะ
เลย
มากรถแต่ง
เลย
เอ้า
เออ อืมอืมอืม
อ๋อกู
บ่ได้พักเนาะ มักรถแต่งสิ
อืม
เออ ระวังรถน้องบดไส้นี่บ่มักเราอะ อยากได้รถทอดังๆ
อืม
อืมความฝันเจ้าแบบนั้น
อืม
เออ ว่าแล้ววัยรุ่นเนาะอ้ายตะกี้ก็ขึ้นจากได้เป็นมาแล้วตะกี้ก็ ตอนสมัยเฮียนนะก็โอ้ยอยากได้รถทอดังๆรถตีนน้อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ารถรถแม่อ้ายที่แรกว่าสิซื้อ ว่าสิเอามาแต่งแม่พ่อมาให้แต่งมันสิได้ฮะ มันสั่นเรียบร้อย คุณพ่อแม่ให้แต่ง
ให้เบาะน้อย
อืม เอ่อความฝันอันเดียวกันเลยสิเจ้าตอนนี้เนาะ น้อยก็อยากได้รถพุนทวีก็อยากได้รถเป็นยังไง อืมเอาอดเอา มันหนักมีอยากจะมือเนาะให้เมื่อ สิเมื่ออาลีบ่บุญทวี
เลยเนี่ย
บ่อยู่ก่อนบ่
บ่
อยู่เพื่อนน้องน้อยก่อนเป็นหยัง
บ่ฮะ
ฮะ
บ่
นอนอยู่เพื่อนน้องน้อยอีกจะคืนต้องคืนเป็นได้
บ่บ่อยากเหนื่อย
เอาน้องน้อยแล้วแล้วเอาเตรียมมาแต่บ้าน
ฮะ
ว่าบ่บุตรีคันเอาเอาน้องน้อยให้เตรียมมาแต่บ้าน
อืม
เต็มที่น้องน้อยจะหาเงินซื้อน้ำมันให้ก็ได้
อืม อืม เสือโลกเบียกไก่รถ ไปปะมันติดเชื้อโรคนี่ เอาเอาสู้สู้สู้ๆมันต้องมีจักมือคันเอาฮูจักเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ อ่าคอยเก็บคอยโฮมไปมันหนักได้ดอกรถล่างก็คันเท่าใดสองสามหมื่นหนึ่ง หาเงินจักสามปีนี่บ่ได้บ่ เนาะ อ้าวเห็นได้สะ
ที่ผู้เฒ่า
ข้อเป็นยังไงคือจากแดง
จัก
ๆฮะ
จัก
เหงื่อฮะ
โอ้
ไม่เกาะบ่
ขี่รถมาเลย
แม่นบ่
อย่าว่าเอามาเนี่ยดิ
เออ มันตี เขาไปตัดออกเด้อหน่อยเด้อบ่อนนะเด้อ บ่อนไม้ย้อนลงให้นะ
แอมใส่ผ้าบุมา
เออ
มา
มันสิดีก็ได้ก็ได้บ่อนเกือบไม้พาเจ้าล่มมื้อเช้านี่ฮะแล้วบ่อนเขาเจิดมื้อเช้านี่ฮะเกือบพาน้องน้อยล่มมื้อเช้านี่ก็บ่อนนะ สิดีกระดินทรายพี่น้องเอ้ยผู้ดีกระเทินปุเลย
เฮาคือกันเมื่อกี้นี่กะ
อืม
เฮาหลีก
สิดีก็ย่านล่ม
เฮาว่าสิหมู่หมู่ท่าน
นั่นแหละ
พูดที่
อืม เรื่องของเขาเก็บเอาครบเบิดแล้วติไม่ลืมยังเนาะ
บ่
เงินเอาไว้ใช้เงินฮะ
ทุ่ง
ไว้ดีๆเด้อ พอสร้างให้เท่าไร
สี่
สี่แสน เออยังเท่าไรบัดนี้ แม่นบ่สี่แสนออกมาเบิ่งดู ไอ้คือเห็นเราให้สามแสน
สี่
สี่ใช่บ่
อันนี้เงิน สิบพัน
อืม ก็เราให้สามแสนด้วยละ
สี่ไหน
อืม เงินเห็ดเวียกเพิ่นเอาไว้ดีจนมันขาดนะภาพปัจจุบันเนี่ย ข้าวแห้งบ่โอ้ยเงินจนหย่อ
เอ้าเจ้าพากระโดดขึ้นรถพากระโดดแล้วเจ้าอยากจะต้องส่งเลยนะ
เงินก็จนหย่อพี่น้องเนาะ
เขามาจิบเอาไปสั่งแล้วพาเอง
จนว่าสิบ่เงิน
เฮ้ย
เออ เอาเอา
เนี่ย
สี่แสนติ
เฮ้ย
เออเก็บไว้ดีๆเอาไว้ทุกหนาพับไว้จบดี แต่มันขาด
เจ้าเจ้าเอาไว้ไว้เด้อเจ้าก็เห็นพีหมดขืนทาง
อืม
เขากระโดดมันเจ้าเลย
โอเคไปตะเวนเลยนะ
<laughs> ไปพี่น้องเอ้ยซะเนาะนี่แต่ว่าจังหน่อยก็สิพาทั้งบุญทวีกลับแล้วพี่น้องเอ้ย เออ เออ มื้อนี้สีลมๆมื้อนี้เนาะ
เลย
โอ้ย
ไอ้
อืม
ไอ้สิพาตักหนตักน้ำล้างของเราของน้ำมาได้บ้าง
จะจากน้ำห้องล่างห้องน้ำ
เลย
อืม ไปก็ไปแล้วไปได้ชวนบุญทวีไปนำ
ไปไปเถอะ
ไปซอยหมู่ก่อนไปก่อนสิเมื่อไป ไปล้างห้องน้ำซอยหมู่ก่อน ห้องน้ำตัวเองก็บ่ล้าง <laughs> ไปไป เออไป
เสียงมันตายแล้ว
อืม เรามึงรุ่นนี่ดินเก็บดินเป็นบ่กับบุญทวีบุญทวีเป็นบ่
เล่นเว้นได้
แล้วจะเห็นอย่างไปบอกน้องน้อย
ทั้งทำอะไร
มันเป็นปอบ
โอ้ย
ไปไปสูบน้ำจากหาบซองหาบป่ะซอยกัน
มาคุบนะแบบ
อืม เนาะ คอยเคยเห็นหมวกเบาไล่ปะ
เออหมออะไรมีแล้วเพื่อน
นั่นแหละทนได้ทนพ้น แต่ทนคนในใจเจ้าบ่ได้ เนาะ
มียังมียัง
กินเต็ม อืม ไป พาบุญทวีไปหามน้ำก่อนเมื่อไป เอามอนเป็นยังอ่ะหน้าตาเรานะ
ตาบอด
ฮะ
ดอกไม้อันนั้นเล็ก
ตาบอด
เด้ลูกเอ้ยแทงลิ้นเนี่ยลิ้นนี่แหละ
เออขี้ดื้อเล็กแทงตา
แทงตาเอง เจ้า
เออ แทงตาตัวเอง
แทงตาตัว
จะน้อยเอาพี่ก่อนน้อย เบิ่งก่อนหาพี่ดูหาม หาพี่เบิ่ง
บ้านนี้แห้งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ไผเลยนี่ฮะ
หลาน
ร้านเจ้าบ่
ลูกระบ่าว
อืม สบายดีเด้อ เป็นอยู่บ่
เงามือมึงดู
บ่เป็น
สบายดี
อืมเป็นยังก่อตาฮะ
เล็กกึก
เล็กเถิก บอดเลยบ่ แนมบ่เห็นเลย เห็นแต่ข้างเดียว
บ้านนี้ก็มันเป็นอันนั้นก็ชิดคัดได้นี่
อืม จักปีแล้วตัวน่ะ
สิบสอง
สิบสองปี เออ เบิ่งพี่น้องเอ้ย ตาบอดจะโดนแล้วบอดบอดนะจักปีเลย
จับ
บ่จื้อซ้ำ
สองปีได้เด้
อืมไพ่แทง
เฮ็ดเอง
แทงเองโอ้ สองตาเห็นบ่คักอยากได้ตาเดียว โอ้แปลกเนาะโตเนาะ เออหมู่อะไรมีช่องตา ตัวอะไรอยากได้ตาเดียวเลยเอาไม้เอาเล็กแทง เออ
ส่วนหลายไผก็มีแต่สอง
เออ เราอยากได้ตาเดียวแล้วเนาะ อืม <laughs> เอาเอาสู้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 ซะ ไปหาหาตักน้ำตักในพอได้ไป เออ ไปไปซอยกันจักหาบสองหาบสามหาบก็ว่ากันไป แม่ร้องแล้วบ่ห้องน้ำมา
โอ้ยเอ้ยแม่ไม่ร้องเลย
ยังบ่มีไฟเข้าซ้ำ
บ่เลย
เอ้าบ่กล้าเข้าบ่ขึ้นอะไร
บ่แม่นบ่กล้าเข้าแม่ก็เลยไปต้องตาย
ยังบ่วิทย์ท้องทายเออน้องน้อยบ่ได้เข้าบ่กินนี่
บ่ลือ
ยังเข้าปากเขาวะ
เขาจะ
จะบ่ได้เข้าห้องน้ำบ่กินนี่
เข้าป่าบ่
อ้าวจำบ่ว่าแล้วอันนี้เนาะ เฮ็ดห้องน้ำให้แต่บ่เข้าห้องน้ำ ได้
ยังบ่ทันได้ล้างเลยอย่างนี้นะ
เอาบ่เกี่ยวแล้วมันบ่มีน้ำบ่
โดย
คือบ่ตักไปบ่มีน้ำกะ
สักหน่อย
มีน้ำแต่บ่เข้าห้องน้ำพี่น้องงึดดี สำน้องมัน ชายลำบุตวีแล้วมีห้องมีห้องน้ำแต่บ่บ่ถ่ายใส่ห้องน้ำไปถ่ายใส่ขาเพื่อน <laughs> โอ้ยคอยเลยคิดว่าเพิ่นเข้าห้องน้ำได้กินนี่
โอนอย่างเงี้ย
อืม เฮ็ดเฮ็ดหยังใส่ห้องน้ำฮะเฮ็ดเพิ่นบ่เข้า
เอ้า ตักน้ำบ่ทันเลยก็ไปป่าก่อน
อืมนี่แหละบ่ตักไว้ ตักไว้บัดนี้ นี่แหละมันฉุกเฉินมาแหละมันบ่ทัน อืม เอาเอา ย่านโทรศัพท์ข่อยฮ้อนเด้พี่น้องเนาะตากแดด
นักอะไร
หึ น้ำมานักแต่มันออกแห้งกว่าห้องชูเจ้าใด ห้องชูเจ้าให้คอยหนึ่ง เพื่อสิเต็ม อืม ใส่ได้ไหมเปลี่ยนได้ไหม
เป็นระบะอะไรเนาะ
อืม
หาตาบ่ดี
จะตาบดี ตายดีดอแล้วตาตาบดีแล้ว
พยายามกลับมาเด้อ
อืม ถ้าสิไปใช้น่ะ
ไปปกอันนั้น
ฮะ
ไปปกบล็อก
ไปปกบล็อก
เลย
อืม อืม ฮึบฮึบ ไปแล้ว
ของไผ่เด้
มินเด้ มินจังมินหยัง จังมินหยังวะ
เป็นยัง
ยังติดก้นนะ อี สกปรกอ่ะ ผู้สาวอะไรวะ เอาไม่คูนี่ หิวไปน้ำ
สะอาดเลยอะไรเนาะ แล้วนั่นเนาะ ผมผมเออผมผม
อืม
ผมเป็นยังแล้วล่ะ
ไปสูตรแม่ตัวบัดนี้
น้องบุญทวีอดบ่ได้มาตามหาน้องน้อยฮอดบ่อนเนาะ
อืม
เจ้าเจ้า
โอ้ ไปเด้อ
สบายดี
อืม
เอ้ย
เลย
ยาย
เลย
อยู่หน้ามาแล้วเจ้าเย็นเขาเองก็
โอ้เฮงใช่ปะ
โอ้ของแท้เลยฮะ
โอ้โอ้
อืม
เย็นเนาะ บ่แม่นของกูของเก่าเนาะ เอาหยังวะ บ่บ่ที่มันใจบัก
ไป เออไปเลย
หาไปสามขู่เลยบ่
หาบได้บ่สามคู่ ฮะ
ได้ยังเราบอก
อืม อึ๊บหาบเดียวนี่เราชิบรอดเลย
เอาอีกไหม
ไปบุญทวีหิวมา หิวมาครับ อืม เอาไปล่างก่อนนี่ ตักไว้บุมีน้ำเข่าโอ้ยมีห้องน้ำ
ไว้ไว้ติ
มีห้องน้ำน้ำแต่บุเข่าน้ำบุญทวี ซัมบว่าแล้ว
สาวห้า
ฮึบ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  อ่า ฮึบ ใช่ ใช่แล่นอีกแล้ว เฮียเฮีย แล่นมายังกันนี่ นี่อันนี้คือบุแล่นน้ำมูสะ
นักกด
ฮะนักก้น ก้นใหญ่แห้งบ่เฮ้ย อ๋อจนนักก้นเนาะเนาะ หงึดเด้ อืม
เดี๋ยวขึ้นบ่ได้
โอ้ได้ทางใหม่เลย
เลย
อ๋อคัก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  อืมมียังแน่นี่มีทางมี
เป็ด
มีเป็ดพร้อมโอ้กินเป็ดก่อนจะเมื่อเฮาเนาะกินบ่
กินกินกิน
เอาไปมาทองให้บุญทวีแน่
เอ๊ะเป็ดอันนี้วะ
อ้าวเป็ดอันไหนซะ
เดี๋ยวเป็ดตัวนั้น
เดี๋ยวเป็ดตัวไหน นี่ทอกใส่ขู่ดำนี่ก็ได้ อืม จือพี่โมกุกุแล้วผลกินออกโม
แม่นบ่สูตรไอ้นี่ทำหมู
อืม เออเอาเข่าแจ้พูดแล้ว เอาเข่าไปแจ้อีกนะ อืมอืม
ได้
เออ
ฮะ
เออเอาเข้าใกล้ๆแหละเวลาเอาล่างก้น จกสบาย อืม เอาใส่ อืม เอ๊ะวันนี้เขาก็
หาหนึ่ง
ล่างก้นเดี๋ยวตัวนี้ทางดำตัวนี้กับทางอาบนี่กัน
โดยจะจะ
อ่า
อืม
เป็นไหนไหม
มีน้ำบ่
หืม
มีน้ำอยู่บ่
บอกแห้งเลย
เออไปมาอีกหามหนึ่งมาพอดีเต็มเลยฮะ
เดี๋ยวจะ
ขู่ดำไว้ปันให้คนอื่นน้ำ
แห้งแกงแดงเลย
อืม
ยังกับพุ้ยแบบนี้ให้มาไล่หัวตา
เออบ่ไรก็บ่ตาพุย
ทาเวลนำ
มือดอกหลายคนอยู่พี่น้องเนาะ
เต็มเลย
อ่าเอาคนละสองหาบสองหาบนี่ก็ แล้วแหละ บุญทวีหาบป่ะนี่เป็นอยู่บ่
เป็นไหม
ฮะ
ผมหักผมเป็น
หาบ่เป็น ฮะ
แล้วซุปมันเด็กกัน
อืม อืม
แล้วก็จะ
เดินเคียงคู่กันไป โอ้หมอกระทะเนาะอยากกินหมูกระทะเด้ อืม อืม
เจ้าเจ้า
ให้ทุกท่านแล้ว
โทรศัพท์โอ้
ไปไปไป เจ้าเจ้า
อืม ให้สูบอันนี้อ่ะจับมาสิเปลี่ยน
โอ้ไอ้นี่เราแห้ง
เปลี่ยนกันเด้อบ่ได้จะ
หากำลังขี้หยองนะ
บ่บ่ได้มักย่อง
หมักหยอง
ป้าเห็นเลย
มอดวิซับมาอยู่อืม อืม
ก็เมื่อยได้หรออะไร แล้วเนี่ยของได้ไม่
อืม
เปลี่ยนแล้วแม่บัดนี้
ฮะ
บ่เปลี่ยนเลยเถื่อ
อืม
เปลี่ยนคือก็มันร่น
โอ้ย ใช่เฮ้ย
ตกเรื่องนั้นเนาะ
นั่นแหละยังดีที่อัดเลยวะ มาเปลี่ยน เป็นคู่
เอาอย่างเงินถ้าตกลงในมือเลย
อืม เอา
เมื่อยเลย
ยังไม่ได้จูบ
เออ สิตีหน่อยๆนี่แหละ เห็นหมูซอยเห็ดขี้เมื่อยเลย
อ่ะอ่ะ อ่ะ
สู้ๆ เกิดกับบริษัทเป็นเดือนเลย ชุบ ชุบไว้แสบน้ำเลยซะ เอา
ยังไม่ได้หยุดอยู่
ฮะ
ฮอดได้ไหม
โอเค มา โอ้
ตาย
ตกใจดิ เห็นว่าสิเมื่อป้าเราก็มาทำลายของเรานี่ อืม ใช่อ่ะนะ
ไม่ดอก
อืม โอเคพอ อืมมันทวีสิหาบบ่
หาเล่น
หาบ่เป็น เอ๊ะ
พยายามมันเหี่ยมืด
สิหาบ่
อย่ามันเหี่ยมืด
อืม
เอาหีบ่พอแล้ว
ไปผู้ใดมาบัดนี้เลยคนอืมเอาลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
เหี่ยบ่เป็นหยังเนาะ
เอ้ยเป็นบิชัง อืมฮึบ ฮึบ ฮึบเออ ไป หน่อยเอาตัวนั้นมา
โอ้
อย่าเจ้า
ไผจองอ่ะนะน้อยจองแม่ โอ้ยน้อยเห็นว่าละซอย
น้อยนัก
เออ
โอ้บ่ได้เลย
เออเห็ดแนวอ่อนเห็ดแนวอ่อน เออเห็ดอ่อนอ่อน
อืม
อืม เอาเร็วหน่อย เออคือคือคือ เห็ดเหียอะไรเขาว่าได้ มันได้เมียตะเล
เออ
แม่นบ่น้อย
เด็ดบ่เป็นยัง
คันเห็ดเหียได้เมียตะเลได้นี่ อืม เอาเอาบาดนี่ เช็ด รอดบ่รอด สู้สู้คอยเป็นกำลังใจให้เด้อทุกคน บ่ได้เอาเปรียบได้ คอยเป็นกำลังใจให้
ยังบ่ได้เหี่ยเลยเนี่ย
หึ
ยังบ่เหี่ยเลย
อืมเก่ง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  เออ ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ โอ้เก่งกว่าน้องน้อยอีกอันนี้บ้านเราเป็นเนาะ
นี่แหละ
อืมแม่เลย
อืมทอกบาดนี่ ล่างลงเลยบาดนี้ฮะ ให้น้องน้อยล่างก็ได้บาดนี้ อืม ล้นพอดี เดี๋ยวเอาตัวคู่นะอะไรน้อย
ล่าง
เอาเจ้าชีล่างยังจ้ะ
ล่างเป็ดยังไง
เออมันไม่ได้ล่างล่างแต่มันยังไม่ได้เปื้อน แต่ก็ล่างก็ดี ถอกเป็ดลงก่อนพอพอ ถอกเป็ดลงแบบนี้ อืมทำความสะอาดมันครั้งแรก ครั้งแรกแต่ยังไม่เคยเปิดซิงจะคือบ่ใส่ใช่บ่ใส่แค่เออล่างลงเลยก็ได้คันดู ล่างลงเลย อืม
ใช่ไหม
เดี๋ยวอันนั้นแล้ว
ว้าว
เอา
ถูถูน่ะเลย
อืมเอาเอา ใช้อีกน้ำเอาใส่รถถอกใส่รถ
บอกไอ้ดอกใส่ผิดใส่
หน้าโอน่ะก็มี เออสีแขว
ดูด้วยเขียว
คากได้ฮะ
ใช่บ่
อืม
ใช่บ่
เอาน้ำมันใส่บ๊อบค่อยเอาเป็ดฮะ เอาน้ำใส่ เออ อืม อืม โอเค ล้างตัวนี้ไปจะทองน้ำรวดลงเลย
เอาไปบ่
อ๋อล้างตัวนี้ก่อน อืม มันบ่เป็นซ้ำที่
ได้ละ
ตัวนี้มันมีน้ำตัวนี้เนาะ
เรียบร้อยเลย
สีเขียวต่อได้ป่ะเนี่ยเขาว่าคันสีแล้วสีเขียวขาว อ้าวครั้งแรกเขียวขาวเลยได้ ถอดขวดลงเลยป่ะนี่ อืม เออ เออ ให้มันสะอาดสะอ้างของน้ำนี่ ให้มันเป็นแม่ยาแม่ยิ่งเอาขึ้นไปเทิงรถตัวนี้เป็ดนะ
ใช่นะ
อืม โอเค
ไม่ยัง
อืมพอได้อยากข่าวก็มาข่าวได้อันนี้น้ำก็เต็มทาง คือแบบนี้เนาะโอ้ย อืม อืม ถ้าเฮาเอาไปตามผู้แหละพี่น้องเนาะ ดูเด้อล่างให้อะไรมาพี่เด้อ
แถวเรือเลย
อ่า อืมไป เรียบร้อยป่ะ
เรียบร้อย
อืม ไปพี่น้องเอ้ยก็คือว่าเห็นไผสั่งนี่ยังขึ้นมาใหายบ่มื้อนี้ มานิวสั่งปูนกับเหล็กมาเอาคือว่าแห่ทรายพ่อบ่แม่นบ่ เออแห่ทรายให้บ่แม่น อืมอืม อืม ใช้มาเหยียบตีนกันนะนี่
มาเกือบ
ปูนจักสอบนี่
สิบบ่
ปูนจิกสอบ
นี่เลย
สิบเอ็ดบ่ สอง
หาเบิ่งดี
น้านี่อะไรแบบ
สิบ
ปูนสิบซอบแม่นบ่บุญทวี
สิบ
อะไร
เออแล้วก็มีเล็กอีกเล็กจักเส้นเล็ก
นับเบิ้ง
ชื่อบ่
โตน้อยสิบห้าอันสิบหกวะ
อืม
ตัวใหญ่น่าจะสร้าง
อืม
ใช้ทางดำนี่ก็มี
เดี๋ยวเพิ่นสั่งปูนกับเหล็กมาก่อนเนาะ
เออ
เอามาไว้พี่ เอ
เนาะ
อคือเราเพิ่นสิถ้าเพิ่นตั้งเสาจึงตั้งสัน เอาไปพุ่นบาทเดียวโลดเพิ่นสั่งมาไว้ก่อนติ เอาเอาจังไดก็ดีใจนำเด้อซะเด้อ
เนาะ
เออไปบุญทวีบอกแม่แม่ฮะดิเมื่อก่อนเด้อบัดนี้บอกแล้วแม่
ดูเดินทางปลอดภัยด้วยลูก
อ่ามื้อหน้ามื้อไหนมาหามาลิ้นใหม่สิ พาเพิ่นเมื่อก่อนนี่เด้อเจ้าเจ้า
มานะลูก
อืมมาอยู่ดอกเนาะ อืมไป นางน้อยเป็นน้ำเป็นน้องไง อืม ผู้ให้อีกที่บัดนี้ เอฟ ซี ผมเล่าอยู่ว่า น้องน้อยใจแข็งโพดว่าน้องน้อยบ่บ่บีบน้ำตาผมนะ <laughs> หายบ่เป็นผมว่า อืมตั้งแต่ทีมงานเพิ่นเอานั่นนี่มาหายน้องน้อยผมยังบ่เคยหายจักเทื่อเนาะ
เคยได้เห็นเธอหนึ่ง
ให้แหวบาทเอาเงินมาให้
ไผ
ตอนนี้คุมมึงโง่ดิ
บ่เตียง
เออครั้งแรกเนาะ
เออ
หายแต่น้ำบาเตียงตอนนั้นเนาะ เออเอาเอา
เขาเห็นอยู่
ดีแหละเป็นคนเข้มแข็งก็ดีพี่น้องเนาะ เออไปอยู่ดีมีแห้งพี่น้องเนาะสิได้ขอลำลาก่อน ครับ
สบายดี
โดยสบายดี ถ้ามีพระผู้ใหญ่อยากช่วยเหลือสมทบกันเข้ามาเรื่องเงินเรื่องสั้นน้อยก็ยินดีได้พี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ขอลำลาไปก่อนแล้วผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเวลาขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี